ปั๊ม3แรงครับคุณผู้ชมที่คุณโหน่งใช้มาแต่ว่า
เข้าใจแล้วครับ
ก็เอาไว้สำหรับฉีดปุ๋ย อันนั้นบ่าย 2กว่า อันนี้เครื่องตั้งเวลา
โอ้ โอเค
เป็นไงโอเคไหมหลังจากปรับปรุง
เข้าใจแล้วครับ
นะ
ถึงบางอ้อเลยเนี่ยเข้าใจแล้ว
ถึงมันก็เดี๋ยวถ้าแบตอีก4ลูกเนี่ยได้มาโอ้โหนิ่งครับ จะใช้ไฟในบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้กับไฟหลวงก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องต่อ ATA Switch คุณผู้ชมครับมาปรับปรุงให้คุณโหน่ง ช่างชีพอีกช่างคนหนึ่งไปไหนอ่ะ
เมาครับ
เมา อ่ะโอเคนะโหน่งนะ
โอเค
อันนี้เราก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วคุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยใช้จากการไฟฟ้าปลั๊กตรงนี้นะครับ
ขอบคุณมาก ครับใช่ครับ
เราก็ย้ายไปก็อันนี้ก็ปรับปรุงให้เพราะว่าหนูทั้งกัดสายด้วย
ครับใช่ครับ
แนะนำบอกต่อไหมเนี่ย
ก็บอกต่อครับ
เนาะ
ขอบคุณดรวิวมากๆเลย
<laughs> ครับผม
ผมก็ ด้วยความที่ไม่รู้จริงๆเนี่ย
ครับอันนี้อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ครับ
ก็ไม่ได้เรียนไฟฟ้าเรียนแต่ก่อสร้างจับฉาบปูนก่ออิฐฉาบปูนนั่นนะ
<laughs> แต่นี่ก็ถือว่าประหยัดงบประมาณได้เยอะแล้วเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราใช้โซลาร์เซลล์คุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
คุมได้ครับ เสร็จแล้ว
โอเคครับ